แกะลุคโซโล่ลิซ่า LALISA จัดเต็มกลิ่นอายแฟชั่นอาเซียน ในที่สุดการรอคอยอันยาวนานของ BLINK ทั่วโลกก็เป็นอันสิ้นสุดลง เมื่อลิซ่า BLACKPINK ได้ฤกษ์ปล่อยซิงเกิลอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรก ด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงโซโล่สุดแซ่บ LALISA ปล่อยให้ได้ชมกันทั่วโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมาทำเอาเหล่า BLINKs กรี๊ดสนั่นหวั่นไหว จัดเต็มทั้งฉากสถานที่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และ costume หลากหลายลุคแบบจุใจ วันนี้เราได้รวบรวมและแกะลุคสุดปังมาสนอง need คุณ เริ่มต้นกันที่ลุคแรกในรูปโปรโมทอัลบั้มเดี่ยวที่สร้างความฮือฮากับลุคสุดแซ่บในชุดลายเพรสลีย์สีแดงสดและผมเปีย ponytail สุดซี้ดที่ทุบทุกกระแสทำเอาเหล่าคนดังแห่สั่งตัดชุดแบบชั่วข้ามคืน เรียกได้ว่าเป็นผู้นำเทรนด์ตัวจริง ปลุกวิญญาณลายลูกน้ำเพรสลีย์ให้กลับมาคืนชีพทันที เพิ่มความปังด้วยรองเท้าส้นสูงพันข้อเท้า Ribbon Gladiator จาก Gianvito Rossi ลุคที่ สอง เปิดมิวสิกวิดีโอที่สวยสะดุดทุกสายตายังอยู่หมัด ซึ่งสาวลิซ่ามาในลุคดั่งนางพญาสุดสง่า ในชุดเดรสลาตีใหญ่สุดอลังการ จากคอลเลกชัน haute couture แบรนด์ดังระดับโลก Giambattista Valli ชุดราตรีที่มี detail ละเอียด ความฟูอลังการงานสร้าง สวย หวาน โดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ลุคที่ สาม ลุคสาวฮิปฮอปเท่ๆ มาในชุดหนังเท่ลวดลายสีสันฉูดฉาดตำนานวงร็อก Iron Maiden เสื้อซาโคเรโด กระโปรงเรโด จากแบรนด์โนเนม รองเท้าบูทส้นตึก สีม่วง สูงเกือบ เจ็ด นิ้ว จาก Marc Jacobs เข้ามาในฉากไฟนีออนในตรอกแคบๆ กลางเมืองที่มีชื่อร้านภาษาไทยอยู่ในฉาก เข้ากับเพลงที่เป็นเพลงฮิปฮอปสไตล์ วาย จี ได้อย่างลงตัว ลุคที่ สี่ กับฉากเปิด floor dance มาในชุดเดียวกันกับรูปโปรโมท ชุดเดรสสุดเก๋จาก Alexandre Vauthier detail แบบ Lawyer French ดูเซ็กซี่เบาๆ และรองเท้าบูทจาก Doctor Martens จะร้องจะแรปหรือห้อยโหนก็ปังสุดๆ ลุคที่ ห้า ลุค biker สาวนักซิ่ง ควบ Ducati Panigale วี โฟร์ เอส พี คันใหม่ล่าสุดจากค่ายดัง match ลุคสุดเท่ด้วยจัมป์สูทจาก Alexandre Vauthier เสื้อแจ็คเก็ตหนังจาก Robert Wun สร้อยคอและจี้จาก Chrome Hearts ที่แม้จะสวมหมวกกันน็อกใบใหญ่ แต่ก็ไม่สามารถปกปิดความสวยของลิซ่าไว้ได้เลย ลุคที่ หก ลุคที่ดูเหมือนเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความ swag ตามสไตล์ลิซ่า มาในชุด hoodie สีเทา ใส่ detail ความเท่ที่แขนสไตล์แรปเปอร์ หมวก knit สไตล์ beanie สีเทา กับรองเท้า Superstar Cloud White Clawback จาก Adidas ที่พร้อมจะปลดปล่อยความเท่ออกมาให้คุณตกหลุมรัก มาต่อที่ลุคที่ เจ็ด สาวสุดเซ็กซี่ ที่โชว์ศิลปะการเต้น pole dance ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม มาในชุดสุดแซ่บอลังการฟูฟอง จาก Jean Paul Gaultier ที่ถูกนำมา custom จนได้เป็นชุดที่ทั้งหรูหราและเซ็กซี่ ที่แม้ว่าสาวลิซ่าจะแรปพ่นไฟไปแบบรัวๆ ก็ยังเข้ากันได้ลงตัวอย่างไร้ที่ติ ลุคที่ แปด สาว California Girl สุดน่ารักสดใส เปิดฉากด้วยชุดสีสัน colorful ที่ทุกคนต้องตกหลุมรัก เสื้อแจ็คเก็ตแบบ crop ปักเลื่อมทั้งตัวจากอิซาเบล มารอนเสื้อตัวในจากโจนาธาน ซิมคาย กางเกงยีนตัวจิ๋วสุดแซ่บจาก Pony Stone แบรนด์คนไทยที่สาวลิซ่า เลือกหยิบมาสวมใส่ได้อย่างลงตัว match กับรองเท้าส้นสูงสีชมพู ประดับโบสีดำจากอเลสซานดาเรช เครื่องประดับแหวนรุ่น บี ศูนย์ หนึ่ง และ Forever จาก Bulgari แบรนด์ที่เธอเป็น brand ambassador อยู่นั่นเอง ลุคที่ เก้า เท่ๆ fierce fierce ขับรถ เอ ที วี กลางทะเลทรายกันไปเลย กับลุคสุดเท่โดยเสื้อยืดสไตล์วินเทจสุด cool จาก The Crash กางเกงขายาวตกแต่งด้วยหมวกสีเงินทั้งตัว เข็มขัด และสร้อยคอเส้นใหญ่ แบบสไตล์แรปเปอร์จาก Celine ลุคที่ สิบ ต่อด้วยลุคที่วาดลวดลายการเต้นท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุด้วยชุดหนังจากเซอร์วาลีและรองเท้าบูทจากเดโมเนียที่ถึงแม้อากาศจะร้อน บวกกับชุดหนังเข้าไปแล้ว ก็ไม่ทำให้ลายการเต้นของสาวลิซ่านั้นแผ่วลงเลย ลุคที่ สิบเอ็ด ชุดดีไซน์สุดเก๋ อันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ปาโก ราบาน ด้วยเลื่อมสีทองขนาดใหญ่ เชื่อมต่อกันด้วยโซ่ วิบวับ เล่นกับแสงสี และรองเท้าบีจูกจากเจียนวีโนรอสซี่ออร่าความสวยกระจาย เด่นสะดุดตา โดยฉากซุ้มประตู ปราสาทหิน ซึ่งนอกจากจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนความเป็นไทยและอาเซียนแล้ว ยังสะท้อนตัวตนของคนบุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของลิซ่าได้อย่างชัดเจน ลุคที่ สิบสอง เซ็กซี่นิด ๆ แซบหน่อย ๆ กับเสื้อซาติน คอเซ็ตจากวิเวียน เวสต์วูดลวดลายหรูหราสีทอง และเครื่องประดับหัวงู เสื้อเพนติเซอร์ดิทอรีจาก Bulgari รองเท้าบูทเท่ๆจาก Doctor Martens และแหวนดีไซน์สุด exclusive สำหรับสาวลิซ่าโดยเฉพาะจากแบรนด์ไทยอย่างสรัน ลุคที่ สิบสาม แต่ที่เด็ดที่สุดจะเป็นการฟาดจุกๆ กับชุดไทยอันทรงพลัง เต็มเปี่ยมด้วยกลิ่นอายของวัฒนธรรมไทย ผลงานสุดปังจากอาสวา ตัดเย็บจากผ้าไหมยกดอกลำพูน ลายพันจักรพรรดิยกทอง ประดับตกแต่งด้วยคริสตัลแน่นๆ จากสวารอฟสกี้ พร้อมทางลัดเกล้ายอดสุดอลังการ งานรังสรรค์โดย Hook by ประภากาศ และเครื่องประดับเซตพิเศษที่ออกแบบโดยอีกหนึ่งแบรนด์ไทยสรัน ภายใต้คอนเซปต์ Flower of Lisa ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดอกพุดซ้อนและสร้อยสังวาลที่มีกลิ่นอายดอกโป๊ยเซียนเข้าไปด้วยยิ่งปังสุดๆ สำหรับลลิสา เป็นเหมือนการเปิดตัวตนของลิซ่า เธอเล่าถึงประเทศไทย และการเดินทางมาโด่งดังในเกาหลีใต้ ด้วยฉากและเครื่องแต่งกายบางฉากที่มีความเป็นไทยประยุกต์ ซึ่งทำได้อย่างสวยงาม และได้รับคำชื่นชมจากบรรดาแฟนเพลง ที่เข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายมากกว่า หนึ่งแสนความคิดเห็น ภายในระยะเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง และยอดวิวได้พุ่งไปถึง สามสิบ ล้านครั้ง ภายในระยะเวลาเพียง ห้า ชั่วโมง หลังจากการเปิดตัว เอ็ม วี อีกทั้งยังขึ้นแท่นศิลปินหญิงเดี่ยว ที่มียอดวิว สิบ ล้าน เร็วที่สุดใน YouTube โดยเวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง แสดงให้เห็นถึงอีกขั้นความสำเร็จของลิซ่า BLACKPINK ที่สามารถโชว์ศักยภาพศิลปินออกมาได้อย่างเต็มเปี่ยม หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบและหลงใหลในแฟชั่นแบรนด์เนม อีกทั้งไม่อยากพลาดข่าวสารหรือเทรนด์แฟชั่นใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อรับชม Luxury Lifestyle ได้ก่อนใคร รับรองได้เลยว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งเหล่านี้อย่างแน่นอน